ครับสวัสดีครับคุณเจมากครับในเถอะ ทางการแก้ปัญหานะครับเน็ต Wi-Fi ไม่แรงแล้วก็ มีปัญหา เน็ตหลุดบ่อยนะครับ ใช่ไหมก็มาตรวจเช็คดูนะครับ ปรากฏว่าจะมี การเอาเราเตอร์ไปใส่ด้านในนะครับตัวนี้อยู่กับกล้องวงจรปิดนะครับ จะเป็นเน็ต 3BB นะครับ ตัวนี้จะมีปัญหานะครับเอามาไว้ท่านี้นะครับ ตัวนี้ให้วิว เมาส์เราเตอร์ในนี่นะครับ ปัญหามีแน่นอนนะครับ ตัวนี้เราเตอร์ต้องไว้ข้างนอกนะครับ มาไว้ท่านี้ มีปัญหาแน่นะครับ เฉพาะตัวกล้องก็ร้อนอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นช่างแมวก็คงจะแก้โดยการเอาเราเตอร์มาไว้ข้างนอกนะครับ เนื่องจากมีปัญหาเน็ตหลุดบ่อยนะครับ สีเสาด้วยนี่ไว้ในตู้ ร้อนนะร้อนมากนะ อาจจะเกิดปัญหาแห้งบ่อย แห้งบ่อยหลุดบ่อยนะครับใช้ Wi-Fi fiber optic นะครับตัวนี้ต้องเอามาไว้ข้างนอกนะครับตัวกล่องเราเตอร์นะครับเครื่องบันทึกเอาไว้ด้านในไม่มีปัญหาหรอก ปลั๊กก็เอาไว้ข้างในได้ นะครับตัวนี้จะร้อนมากเลย ช่างแมวคงจะแก้โดยเอาการมาไว้ข้างนอกนะครับด้านนอก ให้เขาระบายความร้อนได้นะครับ งั้นตอนนี้มีปัญหานะครับ ของบ้านทะเลาะกัน บริษัทเน็ตด้วยนะครับว่าเน็ตไม่แรงหลุดบ่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ถ้าอยู่ท่านี้มีปัญหาเนี่ยนะครับพออยู่ใต้เฉพาะตัว receiver กล้องก็ร้อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ช่างแมวต้อง เอาเราเตอร์ไว้ข้างนอกอย่างนี้นะฮะ ยังจอยึดอีกทีนะครับ สาย fiber optic แล้วก็สายแลน ที่เป็น ไปให้เครื่องบันทึกนะก็ต้องออกมาข้างนอกเหมือนกัน ยังไงยึดก่อนนะฮะเขายึดกัน โอเคตอนนี้จอยึดก็ย้ายมานี่นะ สายแลนกล้องอยู่นี่ อะแดปเตอร์เสียบนี้นะสวิตช์ยึดปิดเปิดนี่นะฮะต้องอันนี้ต้องยึดท่านี้นะครับเพราะว่าสาย ต้องติดท่านี้กันฝุ่นเข้านะครับ มันอย่างขาล็อกบังคับนะให้กดดันลงนะฮะ นี่ก็ อะแดปเตอร์ก็ยังอยู่ด้านในเหมือนเดิมนะฮะแต่เวลาจะ reset ก็ปิดตัวนี้ได้ อย่างน้อยก็ลดความร้อนของเราเตอร์นะครับ ของตัวหัวเว่ยนะครับ โอเค ก็จะแก้ปัญหาเน็ตหลุดบ่อยนะครับ หรือว่าเน็ตไม่แรงอะไรเงี้ยฮะ ก็น่าจะช่วยได้ พอเอามาอยู่ด้านนอกนะครับ ก็จะส่งรับได้ไกลด้วย เพราะว่ามีปัญหาเขาใช้คอมพิวเตอร์แล้ว เรียนผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วมีปัญหา Wi-Fi หลุดบ่อยนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นเน็ต 3BB นะ เมื่อกี้ลอง test 5G ก็ประมาณ 3 ใช้มือถือ test ก็ประมาณ 30 ให้ 300 เมกนะครับ 300/300 เดี๋ยวจะมา test ดูก่อนตอนนี้ว่าได้เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เช็ค 3BB นะ เดี๋ยวนะตอนนี้เริ่มน้อยลง ทำไมอันนี้ดาว เหลือ 49 เมกเอง ลองใหม่นะครับเดี๋ยว นี่เน็ตดาวแล้วครับ ก่อนนี้เคย test 300 เมกนะ เหลือ 50 กว่าเมกเอง แล้วกล้องวงจรปิดมันดึงอ่ะ เชื่อม Wi-Fi อยู่นะฮะเนี่ย 54 64 เมกเอง ดาวน์โหลด 54.9 ดาวน์โหลด 46 นะครับ อันนี้ก็ต้องมา test ด้วยคอมนะครับ รู้สึกโทรศัพท์ช่างแมวเครื่องจะมีปัญหาอยู่ พอมา test โน้ตบุ๊กนะครับ
อืม
จะได้ประมาณ100 เมกอยู่นะ
อืม
ที่ขึ้นเป็น100อยู่ แต่ถ้าเครื่อง Samsung 5G ผม test เมื่อกี้ได้ 300 เมกนะ
ซัมซุง 5G อันนี้ 4G
ก็ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดได้แค่นี่ครับ 91 เมกก็เยอะอยู่ อัพโหลดก็ 50 55
ประหยัดเวลาไม่เปลืองแรงค่ะ เริ่มต้นจากไม้เลย
ถ้ามันได้เป็น100ก็ไม่น่าหลุด
แข็งแรงทนทานค่ะ เก็บง่ายสะดวกสบาย
ลองอีกทีนะครับ
ไมโครไฟเบอร์ดูดซับน้ำได้ดีกว่าผ้าปกติ
เพราะว่านี่มันมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ ตัวกล้องอาจจะไปดึง Wi-Fi ไปนิดนึง
จัดการได้หมดค่ะ และ วันนี้กับ Magic Mop ม็อบจิ๋วพลังแจ๋ว
เต็มที่ก็100 เมก
นะหนึ่งเซตของเราจะมีตัวถังปั่นให้ตัวไม้จับนะคะไม้ม็อบของเรา แล้วก็ตัวผ้าไมโครไฟเบอร์
อัปโหลดก็อยู่ที่คอมพิวเตอร์อยู่ที่โน้ตบุ๊กด้วยหรือโทรศัพท์ด้วยนะครับ
โพสซื้อ3แถม2จากราคาเต็ม 3,095 บาทราคานี้
บาดนี้มันมีนี่อีกได้บัดนี้สิถามเจ้า
ดูแล้วใช่ไหม 2.4 ว่าแล้วทำไมได้น้อยเมื่อกี้ ไปเชื่อมต่อสัญญาณของ 2.4 นะครับ ว่าเราเชื่อมต่อผิดนี่เอง ลองเป็น 5G นะครับ ติมันได้เป็นร้อยนะโอเค ได้เป็นร้อยก็โอเคนะครับ บางจังหวะก็300อยู่โอเค ช่างแมวหลงประเด็นเกือบ300แล้ว อันนี้ 5G นะครับ ว่าแล้วเมื่อกี้ทำไมเทสได้50เอง ก็โอเคครับผ่านครับ300 เมก ดาวน์โหลด267อัปโหลดนี่277ตีไว้ไม่เกิน300 เมกนะครับ300/300นั่นเอง โอเคอย่างนี้ไม่มีแฮงแน่นอนออกมาข้างนอกแล้ว ยังไงช่วยกดตาม subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน ก็ลองดูนะครับใครเจอปัญหาแฮงบ่อยหลุดบ่อย ก็ต้องดูตำแหน่งวางเราเตอร์ด้วยอยู่ตรงไหนนะครับ จะมีปัญหา ระหว่าง เน็ตกับเจ้าของบ้าน